การที่จู่ๆทุกคนจะทิ้งบ้านทิ้งภารกิจส่วนตัวมารวมกลุ่มกันได้นั้น จะต้องมีแรงจูงใจอะไรสักอย่างร่วมกันอย่างแน่นอนครับ การรวมพลังงานของคนในชุมชนที่ผมจะพูดถึงต่อไปนี้ก็เช่นกันนะครับ พวกเขามีจุดประสงค์บางอย่างร่วมกัน นั่นก็คือ ต้องการอยากจะให้ชุมชนเนี่ยได้ประโยชน์และก็ได้ความสุขร่วมกันครับ อันดับแรกนะครับ เราจะไปดูการรวมพลังของชุมชนเข้มแข็งในแต่ละภูมิภาค ว่าเขามีแรงบันดาลใจอะไรกันที่ให้เขามารวมตัวกัน และเขาบริหารองค์กรเขาอย่างไรครับ
ที่บ้านน้ำเกียนใต้ กิ่งอำเภอภูเพียง จังหวัดน่าน เมื่อปี 2535 ชาวบ้านประสบปัญหายาเสพติดระบาดอย่างหนัก ความเดือดร้อนจากปัญหายาเสพติดนี้เอง เป็นแรงกระตุ้นให้ทุกฝ่าย รวมกันเป็นกลุ่มบวรศักดิ์เพื่อแก้ปัญหายาเสพติด
เริ่มต้นให้เกิดบวรศาสตร์นั้นคือเกิดจากวิกฤตปัญหา วิกฤตเช่นผอ.อยู่โรงเรียนก็โดนผลักดันออกจากพื้นที่เกี่ยวกับปัญหา ยาเสพติดปัญหาการเล่นการพนันและปัญหาการตัดไม้ทำลายป่า ช่วงนั้นที่เกิดวิกฤตคือปัญหาเราต่างคนต่างทำ ต่างคนต่างทำต่างคนต่างแก้ไขปัญหาเรา วัดก็เรื่องของพระ เราไม่เกี่ยว ทางสถานีอนามัยก็เรื่องของหมอเราก็ไม่เกี่ยว ทางโรงเรียนก็เรื่องของครู เราไม่ยุ่ง หมู่บ้านก็ตัวใครตัวมันแก้ไขปัญหาหมู่ใครหมู่มัน ก็เกิดวิกฤตขึ้น พอเกิดวิกฤตขึ้นก็เกิดเป็นบวรศาสตร์ บ้านวัดโรงเรียนสถานีอนามัย มาร่วมกันแก้ไขปัญหาคือเรามีการประชุมแล้วก็จัดเวทีชาวบ้าน ให้ชาวบ้านทั้ง600กว่าหลังคามาร่วมกันออกความคิดว่าเราจะแก้ไขปัญหายังไง ก็ชาวบ้านก็ร่วมกันออกความคิดให้มีกฎขึ้น กฎขึ้นในตำบลน้ำเกียนเช่นกฎแรกก็คือ เรามีการปรับบ้านที่เล่นการพนัน คืนละ 2,000 บาท แล้วก็เราไม่ให้ความร่วมมืออีกประเด็นหนึ่งไม่ให้ความร่วมมือก็ปรากฏว่าการเล่นการพนันจากอันดับหนึ่งของจังหวัดน่านตอนนี้ 99% ไม่มีการเล่นการพนัน ยาเสพติดในตำบลน้ำเกียนก็เป็นอันดับหนึ่งของจังหวัดน่านเหมือนกัน ตอนนั้นตั้งแต่ปี 34 ถึง 37 มีคนจำหน่ายอยู่ในตำบลน้ำเกียน5หมู่บ้าน12 ราย 12 รายนี้เราจะให้เบาะแสทางตำรวจจับตลอด ช่วงแรกๆจับตลอดก็จับไปถึงโรงพักก็กลับมาเสียค่าปรับก็กลับมาจำหน่ายอีก หลังจากนั้นเราก็ขบวนการบวรศาสตร์ก็หันมาไม่จับ หันมาขอร้อง เรียกมาประชุมเรียกมาขอร้องไม่ให้ขายไม่ให้จำหน่ายยาเสพติดถ้าคนไหนจำหน่ายยาเสพติด เราก็เอากฎของสังคมคือกฎเหล็ก ทางตำบลน้ำเกียนก็มีกฎว่า คนไหนยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเราไม่ให้ความร่วมมือเหมือนกับเราปัญหาการเล่นการพนัน เราเอาจุดนั้นมาแก้แต่ว่าเราเพิ่มขึ้นคนไหนยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดบ้านหลังนั้นเราไม่ให้มีบัตรประกันสุขภาพบัตรสปลหรือบัตรสงเคราะห์ ตอนนี้ก็บัตรทองเราก็ไม่ให้เงินกองทุนต่างๆในโรงเรียนเช่นทุนการศึกษาของ บุตรหลาน ผู้ที่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเราก็ไม่ให้ ทุนการศึกษา แล้วก็ ทุนอาหารกลางวัน ลูกผู้ที่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเราก็ไม่ให้กิน บางคน12 รายนี้ก็ หยุดเพราะลูกไม่ได้กินอาหารกลางวัน ก็เราก็สรุปว่าเราแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับยาเสพติดได้ในระดับหนึ่งเกี่ยวกับขบวนการบวรศาสตร์ และอีกประเด็นหนึ่ง การตัดไม้ทำลายป่า10 กว่าปีนี้ตำบลน้ำเขียนเพิ่งได้ใช้น้ำ3 ปี นอกจากนั้นแล้งตลอด แล้งทุกปี ข้าวนาปีก็ ตายแล้งเพราะว่าไม่มีน้ำ สาเหตุที่ไม่มีน้ำคือเราไม่มีป่า เรามีการไปตัดไม้ทำลายป่ากันแบบเสรี แบบอิสระ ไม้ที่น้ำเขียนก็หมดเกลี้ยง พอเราตอนนี้เราได้ใช้น้ำ3 ปีนี้เหตุผลเรามีป่า เราอนุรักษ์ป่า การอนุรักษ์ป่าทางตำบลน้ำเขียนจะมีกรรมการอยู่37 ท่าน เราไม่มีใครเป็นพระเอก37 คน หมายความว่าเท่ากันหมดกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยสารวัตร สมาชิกอบต.ต้องไปอยู่เวรหมดเรามีการไปตรวจป่าทุกเดือนเป็นประจำทุกเดือนอย่างน้อยเดือนละ1 ครั้ง แล้วก็ เรามีการจัดตั้งด่าน ทางน้ำเขียนจะมีทาง ขนย้ายไม่แปรรูปออกมาทางเดียว เรามีการจัดตั้งด่านที่ด่านน้ำเขียน จะแปลกไม่เหมือนที่อื่น น้ำเขียนจะมีกรรมการอยู่ กรรมการจะอยู่ตลอดคนละ1 วัน 1 คืน ผมเป็นกำนันผมก็ได้อยู่เวร1 วัน 1 คืนการแก้ไขปัญหาการตัดไม้ทำลายป่าก็ตอนนี้ได้ใช้น้ำ เป็นปีที่3แล้ว ก็เหตุผลที่เราได้ใช้น้ำคือเรา เป็นป่า เรามีป่า ตอนนี้เราแก้ไขปัญหา3ประเด็นเรียบร้อยเราก็หันมาเกี่ยวกับ เศรษฐกิจ ทางองค์กรก็เห็นว่าทางตำบลน้ำเขียนเรา เป็นหนี้ทางธกส.หรือธนาคารในเมืองทั้งหมดอ่ะ15 ล้านในตำบลน้ำเขียนแต่ว่า ตำบลน้ำเขียนก็มีเงินไปฝากที่ธนาคารในเมืองเหมือนกัน10 กว่าล้านเหมือนกัน ทางองค์กรนี้เห็นว่า ตั้งธนาคารชุมชนขึ้นอยากให้ ทั้งหมดเนี่ยรวมตัวกันแล้วก็เอาเงินมาฝากธนาคารชุมชนกลุ่มในตำบลน้ำเขียนทั้งหมดไม่ว่าศูนย์สาธิตการตลาดกลุ่มสัจจะกลุ่มอะไรเยอะแยะ ให้รวมเงินแล้วก็เอามาฝากที่ธนาคารชุมชนแล้วเราก็กู้กันในชุมชนเราแล้วก็ตั้งกฎเราก็ตั้ง ดอกเบี้ยตั้ง อะไรเราเอง เราอาจจะเอาร้อยละเงินกู้ร้อยละ 5หรือ ฝากร้อยละ 4อะไรอย่างนี้ให้มันไม่ให้มันกาห่างกันเยอะ จุดประสงค์จะให้จะปลดหนี้ให้ทางตำบลน้ำเขียน สุดท้ายคือกินอิ่มแล้วก็นอนอุ่นแล้วก็ผันดี
ปัญหาใดๆก็ตามที่ส่งผลกระทบต่อประโยชน์สุขร่วมกันในชุมชน ถ้าทุกคนตระหนักในปัญหาแล้วรวมพลังกันแก้ไข ทุกปัญหาเนี่ยย่อมแก้ไขได้ด้วยพลังภูมิปัญญาและพลังสามัคคีครับ
ครับทุกปัญหาแก้ไขได้ด้วยพลังภูมิปัญญา พลังสามัคคี เช่นเดียวกับชาวบ้านคีรีวงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราชครับที่ประสบปัญหาจากภัยธรรมชาติซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนมีหนี้สินพอกพูนครับ ก็เลยเป็นแรงบันดาลใจเป็นแรงกระตุ้นให้ทุกคนมารวมตัวกันเพื่อพึ่งพาตัวเองได้ไปดูกันครับ
เรื่องของชาวบ้านมีหนี้สินบ้างเนี่ย เรื่องสภาพของเศรษฐกิจที่เขาเรียกพ่อค้าคนกลางตัวเนี้ย เซลล์ตัวเนี้ยและก็ระดับที่คนที่มีอันจะกินตรงนี้ปล่อยเงิน นอกระบบ คืออัตราดอกเบี้ยที่มันแพงตรงนั้นนะครับ ทีนี้ผู้นำเขาคิดว่าน่าจะทางออกที่ดีที่สุด คือน่าจะ หา องค์กรในองค์กรหนึ่งที่สามารถที่จะ ช่วยเหลือชาวบ้านส่วนที่จะรวมกลุ่มได้เลยก็หันไปศึกษาข้อมูลเรื่องของระบบสหกรณ์นะครับ ก็จังหวะที่กรมพัฒนาชุมชนเขาเข้ามารณรงค์ในเรื่องของให้ชาวบ้านตั้งกลุ่ม และก็ช่วยเหลือซึ่งกันโดยสะสมสัจจะแต่ละเดือนเนี้ย เลยผู้นำก็พูดคุยกันในประมาณสัก10 กว่าคนเนี่ยแล้วก็แยกย้ายกันหาสมาชิกเนี่ยก็ได้50 กว่าคน แล้วก็คิดว่าน่าจะสมสัจจะเดือนหนึ่งนัดกันครั้งหนึ่งว่าน่าจะสะสมสัจจะ คนละเท่าไหร่ก็ได้ ก็เริ่มต้นจาก 20 บาทถึง 50 บาทนะครับ ได้ 50 กว่าคน
ตั้งกลุ่มมาประมาณ 2-3 ก็ 20 กว่าปีแล้ว 22 22 3 ปีก็คิดว่าประสบความสำเร็จมาก นะครับ เพราะว่าการที่สมาชิกเข้ามาแล้วก็มีความเชื่อมั่นที่เรา สามารถบริหารเงินได้ทั้งนี้ ประมาณ 28 ล้านเนี่ยไม่มีปัญหาอะไร
ตอนนี้ทำกลุ่มบ้านสมุนไพรอยู่อะค่ะ สมุนไพรบ้านคีรีวงศ์แล้วก็เป็นสมาชิกกลุ่มออมทรัพย์บ้านคีรีวงศ์ที่บ้านก็ทำ หุ้นละ100มี5หุ้น ค่ะ แล้วก็ทุกวันที่6ของเดือนก็จะมาจ่ายสัจจะที่กลุ่มออมทรัพย์ดีค่ะมีประโยชน์ตอนที่ว่าวันไหน ในบ้านไม่มีเงินจ่ายตรงนี้เราก็มา กู้ฉุกเฉินตรงนี้ได้กู้เลยได้เลย
ถ้ามามองกลุ่มออมทรัพย์คีรีวงศ์มีเงินประมาณ20กว่าล้านบาทเนี่ยถ้าเรามองแล้วมันเยอะนะแต่ว่าเขาคือคนที่มาเข้าทำงานเขาไม่ได้ประโยชน์อะไรจากกลุ่มเลยแต่เป็นคนที่มาเสียสละทำงานเพื่อกลุ่มออมทรัพย์โดยแท้จริง เป็นประโยชน์ให้กับคณะกรรมการให้กับ สมาชิกโดยแท้จริงไม่ได้หวังผลประโยชน์อย่างอื่นเลย
คือความดีพวกที่อยู่กันไม่โกงกัน ใช่ไหม แบบว่า